ครับผมพอซอยกลับมาแล้วโอ้ผลคือได้ใส่งามพี่น้อง โอ้สองเอ้ยน้ำอองตองเลยพี่น้องผมมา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 กินข้าวกันครับผมยานไทยวะ
เมื่อวานนี่เนาะ โอ้ยจะไปใส่เบ็ดซะบ่ไปช่างเด ทีมงานเจ้า ติด
ไปแตกพอดี
ติดวัดเบิดทุกคนเนาะเพิ่นน่ะ ต้องติดแม่ก็ได้ได้บ่ได้ก็ยามนะว่า
เออพี่น้อง อีสานเราทงเชียงทิศเพิ่นเฮาแตมา
บ่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ติดเบ็ดเด้อพ่อพี่น้อง
บ่ได้
ซิดเอาว่าซั่นเด้
โอ้จนเวลาเด้ดีขึ้น
ปลาเอาเบ็ดซิดเอา
เบ็ดซิดเอา
มากเลย
เบ็ดซิดเอา
โอ้โห
ประมาณห้าขีดได้ครับ
เมียบ่มีก็มา เฮ้ยได้อยู่เสียบ่อยู่เสียเนี่ย โอ้พอเอ้ย
โอ้โหพากันเฮ็ดหยังเหมือนพี่น้อง ขังขังยี่ซ่อนไว้สามมื้อแล้วพี่น้อง
บ่ได้มาใจ
บ่ว่างเลยนะครับเนาะช่วงเมื่อกี้นี่ติดบุญทางบ้าน โอ้ยตายเบิดพี่น้อง ว่าสิมาหานั่นน่ะอยู่แขนเสือ
เสียเวียดไปคิดว่าสิดิ้นอยู่ว่ะ
<laughs>
อืมซ้ำนุ่นหม้อเด้อนี่เด้อ
ครับผม สวัสดีตอนค่ำๆพี่น้องเนาะน่าจะบ่ายสามบ่ายสี่แล้วครับ
นุ่นหม้อเด้อ
เวลาตะเว้นคอยแล้ว ยังบ่ทันได้ย้ายเบ็ดอยู่ มีหม่องย้ายบ่ครับผมเพราะว่าเขาเจ้าก็ ทางบ้านอื่นเขาเจ้ามาหากินอยู่เนาะ ว่าสิบ่มามือเดียวกัน <laughs> เอาใส่ซ้ำใดกับซ้ำนั่นพี่น้องผมพอได้รุ่นน้ำกันมื้อแรงเนาะ เป็นยังไงจังติดตามรับชมกันครับผม สภาพอาการก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ใดก็ได้ <laughs> เป็นไข้เฮาแต่ช่วงพี่น้อง
บ่แม่นโควิดเด้อครับ ชมได้อยู่
<laughs> บ่บ่ติดผ่านซื้อบ่
บ่ติดผ่านชื่อดอก
เอาครับผมเดี๋ยวเจอกันครับตอนพุ่นละครับตอนยามเบ็ดเนาะครับเนาะไปใส่เบ็ดพุ่นละครับ เอา นี่ของใส่อยู่บ่ทั้งพุ่น
สุดแล้วหมดหมดไฟแล้ว
<laughs> ใส่เบ็ดได้พุ่นละเศร้ากว่าหลังพี่น้อง เหลืออีกเป็นเศร้าครับผมสภาพไม้มื้อนี้พี่น้อง อยากหกจักหน่อยนะครับเนาะ หกทางยางนี่แหละครับ ยางเมื่อเบิงสองสามหลังแล้วมีแตลอดอย่างเดียว <laughs> เนี่ยกับบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ เนี่ยไอ้นี่ไว้แต่หลายมือเนาะ บ่ได้มาเสียบเนี่ย มีเวลามาใส่เบ็ด เนาะเป็นจังไดจังเบิ่งน้ำกันพี่น้องการครับผมพี่น้อง ต้องหัวเปียกๆจักหน่อยนะครับเนาะ หัวเบ็ดเปียกๆจักหน่อยมีสิทธิ์ลุ้นพี่น้องผม ดูดิ โอแค่ไหน โอ้โห ช่อนป๊อก โอ้โห ครับผม <laughs> ตัวแรกพี่น้อง แรกแหกมัน เก็บไว้ก่อน ผมพี่น้อง เลาะเบิ่งเบ็ดครับ ฮะ บ่ ปลาแล่นออกที่ เดี๋ยวกลับมานี่แหละหมกตุบสูบ หมอกก็เริ่มลงแล้วพี่น้องผม <laughs> ผม หลังนี้มีอาการอีกแล้วพี่น้องผม <laughs> ช่อนปอกครับผม ไปเปียกๆอยู่นะ อ๋อ นี่แหละครับผมแนวสีแรงเลี้ยวแรงคือพี่น้องมัน เนี่ยก็อยากเบิดแล้วนะครับเนาะ เนี่ยเบิดแล้วก็ ปล่อยตัวครับ มาถอนสมอกับมือเศร้าตัวยังมาหลุนเนาะครับเนาะ หลังนี้ แหนปกหัวเอาเหาะพี่น้องผม มีใส่บ่ ตอดตึกๆเลยครับ โอ้โห ปอกอีกแล้วครับผม มา นี่แหละครับ โอ้ส่งไข่กว่าเก่าจักหน่อยพี่น้อง ใส่สวยๆ โอเคอยู่ครับผมใส่นี่ เนาะ เบ็ดสอดตายคือเก่า เบ็ดหมานพี่น้องผม ได้สองแต้มแล้วรอบนี้ หนึ่งหัวเปียกๆว่าอยู่เสยที รุนรอบไหม อยู่ใกล้ของพักครับผม อย่างเถียวนี่ได้สามกอกพี่น้องกับตัวของเว้นตัวหนึ่งเนาะ คอหน่อย พอแล้วแรงนี่แหละครับ เฮ็ดหยังกินหาทีมงานมาครบกันครับผม โอ้น้องหม่องสองไฟอยู่ผมคิดว่า อยู่โอ้เบิ่งของพ่อไส้ขายน้ำก่อนพี่น้อง อยู่ใกล้ๆหมองพักนี่นะครับ สวยวะ ใสสวยไหมโอ้ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องแต้มแรก แต้มแรกอยู่ใกล้ๆนี่เอง
อยู่ใกล้ปลาอยู่ใกล้พี่น้อง
<laughs> เพิ่นแห่งย่านบ่มีป่าใส่แรงน้ำหมูอยู่ <laughs> เอาละครับ มาแล้วมาแล้ว รุ่น ต่อไปพี่น้องผมพอซอยกลับมาแล้วโอ้ผลคือได้ใส่งามพี่น้อง โอ้สองตัว
กินเลือก
นี่ตัวสวยๆอืม
กัดเบ็ดได้นี่
ป่าทั้งนั้นนี่ คือสิหิวจัดเนาะ
ลูกสาวกำนัน
บ่ใส่ในห้องบ่
บ่แล้ว
ไม่เห็นหน้านะ
ในหน้า
ก็มีลูกสาวกำนันในเห็นหน้า
เอาหน้าประตู
อ๋อในห้องเพิ่นเหรอ
ห้อง อ้าวนี่ต้มอยู่ตัวหัน
นี่นะครับผมเมนู ฮะ
หมูอุ้ยปลาไป ในหน้าไปอุ่นหมูปลูกปูผมมีอย่าง
เอาครับผมพี่น้อง จัดเมนูเด็ดพี่น้องมื้อนี้ เมนูสุดยอดครับ ใส่แต่ยอดผักทั้งนั้นเลยมื้อนี้
มกพี่น้องมื้อนี้
มกวะ
มก
หมกหมกหมกสดน้ำ
สดน้ำ
โอ้โหเดี๋ยวว่าปลาก็ ในการอยู่ได้พี่น้องเนาะ เฮ็ดกินแซ่บๆแล้วครับ แต่บ่ได้อีกเรื่องนึง <laughs> ในการเลยพี่น้อง นี่นี่
กำลังเฮ็ดแนวกิน กำลังเฮ็ดแนวกินต้มปลา
โอ้ยแม่
นี่วะ
โอ้ยนี่
โอ้คนได้บักพริกโดด ลูกโดดกับสมผัก เข้ากันไปยัง ตั้งเสียงไหม น้ำลายแตกพักๆโอ้ได้พี่น้อง ได้ที่แล้วครับ อายหวนๆแล้ว ดินกลางดินกลางไส้เลยพี่น้องมื้อนี้ก็เลย
โอ้
เอาฮ้อนๆเออน้ำอองตองเลยพี่น้องผมมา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 กินข้าวนำกันครับผม
ปูหมักหัวหมักใส่เออนั่นแหละได้การแล้วโอ้ย นี่ เอาปูปู
ลงร้านนะ ต้มปลาปู
มาครับพี่น้องผมกินข้าวแรงครับ
ปลา
สองทุ่มกว่าแล้ว
กูคนเด้อปูเอ้ย
เราก็มาแม่ฉันดีกว่า กินแก้วให้ยังแบบนี้แก้วกัน เปิดปากคุยกันรถปะใจ ก็คือมือนั่นนี่สิ เบิ่งมวยว่าซั่นห่างกันกับคนซ้ำซ้ำ
มันใจว่าพ่อจริง
ห้าเมตร ย่านเขาไหล
พยายามไทยวะ
ดีกันแล้ว
มึงขึ้นมาเห็นมึงจะ ไอ้ห้องงลึกวะ
ใช่ปะ เห็นน้ำหมึกเสียน่ะมันเอามาเสียข่อยแล้ว
ไปจะไปใส่เบ็ดซะบ่ไปช่างเด ทีมงานโจร ติด ติดวัดเบิดทุกคนเหรอเพิ่น
แต่ไม่เท่าผู้เดียวพอดีเห็นบ่
เออถือน้อย บ่แล้วบ่ได้ยาก แต่ผู้เดียว
โอ้ต้มปลากะบ่เบิด มันกินดูโพดบ่ฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนเมนูบ่
เป็นยังไงดอก
เฮ้ยเฮ้ยความเป็นผู้จบละ
พอครัวพอครัวก็บ่มั่นใจฝีมือมื้อนี้
มันเป็นยังไงบุมันบ่แซ่บมันเป็นยังไงบุ
แม่ก็ได้ได้บ่ได้ก็ยามแล้วว่ะ
พี่น้อง อีสานเราทงเชียงทิศเพิ่นเฮาตะมา
บ่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ติดเบ็ดเด้อพ่อพี่น้อง
บ่ได้
ซิดเอาว่าซั่นเด้
โอ้เต็มเวลาเด้ดึงขึ้น
ปลาเอาเบ็ดซิดเอา
เบ็ดซิดเอา
มากเลย
เบ็ดซิดเอา
แม่ป๊า ดโธ่
<laughs> ประมาณห้าขีดได้ครับตัวนี้
ดึงขึ้นมากเลย
โธ่
โอ้หมานสิมีเนาะ
ใส่โลตัวนี้
โอ้
โลแล้วสามตัว
ปลาสามตัวได้ได้โลเหรอเพิ่น
โลแล้ว
แต่ว่าบ่าวทองกับบ่ใส่ขายน้ำมื้อนี้สินำโล
ตัวงามเนาะ
เนี่ยนะบรรยากาศก็สิขอเวลานอนพักผ่อนแล้ววันนี้ กลาง มุ้งกลางมอนแล้วหมอกลงอย่าลงแห้งแล้วครับ เดี๋ยวการมื้ออื่นเช้าครับผมพี่น้อง
อยู่อั่น
ได้บ่ได้จังไดก็สิ
ไร่นานั่นบ่เสีย
เอาบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเนาะ <laughs> อ่า ลงก็ลงคือเก่าหั่นล่ะ
หมอกดีเนาะ
โอ้พี่น้อง
หมอกดีบรรยากาศ
คือแบบ
บรรยากาศยามมื้อเช้า
ดี เป็นตามาเที่ยวส้มอยู่เด้คือจังเขาเจ้าไปเที่ยวส้มอิหยังก่อน
เพิ่นน่ะหมอก
ส้มมันทะเลหมอกทะเลหยังคักกว่าทะเลหมอกเด้บ่แม่นหมอกทะเลหมอก
ถ้าบ่ได้มานอนตากหมอกมันบ่เป็นตาอยู่ครับอยู่เรือนพี่น้อง
เสียงเสียงมือๆอยู่ก็มา
เสียงมือปานใดก็มาผู้ใดก็เลย
คนยังมา
ถือว่ามี เรื่องนี้
คนยังมา
เมียบ่มีก็มา ประเทศไทยนะในคลิปนะ
โอ้ขึ้นมา ผมบ่ได้เปิดเบิ่งเลยผมเปิดเบิ่งบ่ได้มาแท้
โอ้ยนี่เนาะไปสิมาเนาะเปิดเบิ่งอีซ้อนมึงเจ้าตัว
บ่แล้ว เอาดินไปใส่มันนี่แล้ว
ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเลาะเบิ่งเบ็ดบัดนี้ ตู้เบ็ด กลับบ้าน <laughs> หมอกก็แห้งอากาศก็หนาว โอ้หลังนี้บ่ร้อน คืออยู่ได้วะ มีป่าบ่หือ เอาแล้วพี่น้องพอใส่ขายน้ำจัดอีกแล้วครับ
ที่มือที่ว่าปลายัง
เอาเอาเอาอยู่อยู่บ่ คือส่งของคักแท้อยู่อยู่บ่ เอาได้ลุยแล้วได้ลุยแล้วเล่นน้ำตะเช้าแล้ว
ไปเลยพี่น้อง
ฮะ
ของเพียงนี้ของหักเลย
หลุดเหรอ ว้ายังว่าหลุดโอ้ <coughs> ขอปอกพี่น้อง
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มือนี้สำหรับมือนี้ใส่นี่ถือว่าโอเคพี่ <laughs> ใส่นี่โอเคเด้มือนี้ ว่าผลงานบ่มีเลยพี่น้อง กู้เบ็ดมาจนสุดแล้วนะครับเนาะยังบ่บ่เห็นปลาจักตัวเลย ถ้าเบิ่งสรุปผลงานของ สองพ่อซอยนั่นเนาะ เชียงทิศกับพ่อซอย เป็นจังได เอาหลังนั้นก็เอาว่ะ ผู้เลี้ยงหลังเลยตัวพี่น้องนี่ <laughs> ว่าจะปิดกล้องบ่ได้ปิดตัวนี้ เอามา มีตัววะมีใส่วะ โอ้ โอ้โหคือส่งดึงส่งดึงคักแท้ อุ้ยสองแต้มเลี้ยงเลยพี่น้อง เอาของอีกแล้ว เออลูกแม่เดียวกันครับ
นั่น นั่นใส่
ลูกแม่เดียวกัน
ปอกครับรุ่นปอกพี่น้อง
นี่ล่ะรุ่นปน บ่ต้องปนเข้มข้นนักดอกปนใสๆ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้ยมันมาเอากับป่าอยู่ใกล้รถนี่พี่น้อง เนี่ยเต้นนอนอยู่นี่เนาะ <laughs> เบิดแล้วเบิดรุ่นแล้วพี่น้อง จังสรุปผลงานนำกันครับผม เป็นยังไง โอ้พี่น้องมื้อนี้
มึงดูพี่น้องเอ้ย
<laughs> สุดเบือนได้ปนพี่น้องมื้อนี้
หน่อยสามตัวพี่น้อง
โอ้จักเห็นไดเนาะ
บอก
สภาพไม้บ่เป็นใจครับมื้อนี้ ตั้งใจว่าสิมาแต่คลิปก่อนล่ะครับ มาแล้วมันเสียหลักเนาะคลิปก่อนเนาะ คลิปนี้ว่าสิมาแก้มือคักๆก็บ่คักคือเก่าครับ โอ้ นกเหยี่ยวพุ่นน่ะไกลๆพุ่น
มา เนี่ยดูประท่าน เสี้ยนเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เสี้ยนหลาย
ส่วนมากจะออกบ้านค่ำเนาะครับเนาะ ในแต่บรรยากาศพี่น้อง <laughs> ป่าบ่ปานบ่ได้มื้อนี้เนาะ
ใครมันเบิ่เหนือจากแม่งคดีใส่แม่งกีซ่อนหาบ่ได้โอ้
คืออยู่พอลังหมู่
โอ้พี่น้อง
ใส่ผลงานเฮ้ย
<laughs>
มันขึ้นหมด
เบิดขึ้นสอดแจ้ง
มาเศร้าได้อยู่บ่
<laughs> มันมีหยังมื้อเช้าก็ได้
บ่ได้แต่มันขึ้นบ่
โอ้ยได้แต่เบ็ดเหรอมื้อเช้า
ได้ละทั้งที่
โอ้นักคุณ
โอ้พุ่นแหม
อ้าโธ่
ว้าผู้หนึ่งไพ่หาบเซ่
นี่เราพี่น้องคนนะ
นัก
โอ้ นี่แหละครับ
โอ้แต่ว่าทั้งฝุ่น
ถือว่าเปลี่ยนป่ามื้อนี้เนาะ
ทั้งฝุ่นเขาเจ้าน้ำเขาไม่เป็นตาได้การอยู่เด้
มันตะมาอีกยืนบ่
เป็นตามาอยู่
โอ้มามากับมาทั่ว
อย่ามือเนาะ ปลาสิบ่กินโลอยู่พี่น้องมัน
เปิดเท่รถน่ะนะ
เดี๋ยวเท่ลงเบิดทั้ง
<laughs> เท่ทั้งสูงได้ทั้งอันนี้แล้ว
โอ้ ปลาเป็นโลอยู่เว้ย
ใช่ปะ
นี่
สามตัว
ข้าวซอยพี่น้องคนนะ
เรื่องของพ่อซอยพี่น้อง
อืม
ปลาตัวสวยๆตัวนี้โอ้เข่งตัวเดียวของเช้า เข่งตัวหนึ่งข้อสอง
คนน้อยตัวนึงตายเลย
นั่น
อืม
อืม
นี่ครับ ผลงานเช้าๆโอ้ตัวนั้นดูว่าหาขีดอยู่บ่ตัวนั้น
กัดเบ็ดมันบ่กัดเบ็ด
กันบ่
มันไปใช้หน้า
โอ
เอ
เดียว้มันยังสิ้ได้
ยพี่น้อง
ปูนะคุณนะ
ปลาสามตัวสี่ตัว
อืม
นี่แต่บอกเอฟเอฟ
โลกลัว
แบบทุลักทุเล่แหละพี่เนาะ พ่อได้อยากได้กินครับผม ขอฝากคือเก่าแหละครับ
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญกับกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะแจ้งเตือนไว้ครับ โทรผ่านที่ใหม่ต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับผม อีสานเลาะทงไอเช่นคิดพร้อมทีมงานนะครับขอลาพี่น้องไปก่อนครับ